จุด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 หนึ่ง
ก็วันนี้โอ้
ครับ
เจียวเลย
มากดีแบบดีมากมากเลยครับ
จริงๆเลยพี่
ผมประชดนะ
โอ้ประชดทำขี้อะไรจริงๆมันคือความจริง
ไม่มีเบื้องบน เอาชีวิตรอดตามปกติแค่ถูกส่งมาไม่รู้ใครส่งมา
เยอะ ใครส่งมาก็ไม่รู้ สวัสดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
1.18 จุด จุดจุด
Teeraphat_CH นะครับ
จุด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 หนึ่ง
ก็วันนี้โอ้
ครับ
เจียวเลย80
แล้วเราก็ได้เกิดในไบโอมที่เป็นไบโอมที่ดีมากดีแบบดีมากมากเลยครับ
จริงๆเลยพี่
ผมประชดนะ
โอ้ประชดทำขี้อะไรจริงๆมันคือความจริง
ไม่มีเบื้องบน เอาชีวิตรอดตามปกติแค่ถูกส่งมาไม่รู้ใครส่งมา
เยอะ ใครส่งมาก็ไม่รู้
อ้าวแล้วคุณจะยืนอยู่ตรงนั้นทำไม อ๋อนี่ไง
ขอดู
เฮ้ยเฮ้ยเบื้องบนส่งอะส่งมาเฮ้ย
โปรแกรมกันดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวเบื้องบนส่งมา อ่าให้เขาให้ทำอะไรบอกถามเขาดิถามเขาดิให้ทำอะไร
พี่ก็ถามสิ อ่า พี่เฟียสายแล้ว โอเค ตอนนี้รอเบื้องบนมันตอบ
เบื้องบนให้ทำอะไรนะ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้แบบว่าเดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่าแป๊บหนึ่งนะคือนี่คือกำลังถามเบื้องบนหรือว่ากำลังพิมพ์อยู่ครับคนเบื้องบน
เบื้องบนสิครับ
อ๋อนึกว่าพิมพ์อย่าให้รู้นะว่าพิมพ์
อ๋อ พิมพ์อะไรล่ะ
อืม เบื้องบนให้ทำอะไรไม่รู้แต่เราต้องเอาชีวิตรอดกันก่อนเราต้องตัดไม้ก่อน
ผีและเพื่อเจอ สิครับ เดี๋ยว
วันนี้ทำฟาร์มข้าวกับสร้างบ้าน
ลิขสิทธิ์
มีนะจ๊ะด้วยโอ้โห
อ่า โอ้โหนะจ๊ะด้วย
เหมือนกับลุงข้างบ้านไม่มีผิดเลย
อยู่ข้างบ้าน
หมายถึง หมาย
เลย
หมายถึงลุงข้างบ้านจริงๆนะไม่ได้หมายถึงอะไรเลยจริง
เดี๋ยวช่องผมบิน ถ้าช่องผมบินเมื่อไหร่ผมจะโทษพี่ว่า
ๆสร้างบ้านเหรอ
สร้างบ้านสิครับรออะไร
นี่เวีย
ฮะ
นี่คุณเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านที่ขั้นเทพให้ดูคุณเซิร์ฟเวอร์คุณเซิร์ฟเวอร์นี่ตกใจเลย
ยังไงครับ
ว่าแต่ไอคนเอาชีวิตรอดไอคนหนึ่งมันไม่เดินมาวะมันเหมือนพิมพ์อยู่เลย
เดินอยู่ครับเนี่ยว่ายน้ำอยู่ด้วยเนี่ย
อืม
เห็นไหมเนี่ย เออ เนี่ยกำลังตัด กำลังตัดอยู่เนี่ย
อืม
ตัดต้นไม้เนี่ย
นั่นสินะ เออแล้ว
แงกแงก โอ้ FPS อยู่ดีเนี่ย
เอ็มเเท่าไหร่
30
พี่72ไม่ก็60
ขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
อืม ก็
ประมาณนั้นแหละโอ้สโตนเอ็ดไวจังวะ
สรุปอร่อยไหมอ๋อโซเดียมอร่อย
โซเดียมน่าจะเค็มนะครับ
ที่เซเว่น
เซเว่นไม่มีขายครับ ก็ไม่แน่ใจ
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นสาขา
ผมไม่รู้เหมือนกันว่ะเขาไม่ได้จ่ายนะเซเว่นอะ ถ้าจ่ายก็
คุณซีทำไมฮะผมคิดว่าคุณเป็นเบื้องบนแล้วคุณสั่งตัวเอง
ไม่น่าใช่นะครับ
นี่โอ้โหมีเสียงด้วยนะเพิ่งรู้
เสียงอะไรครับ
นี่เพิ่งรู้ว่ามีเสียงด้วย เพิ่งรู้ด้วยว่ามันจะมีเสียงอ่ะเวลาขุดแร่มันจะมีเสียงตึกเหมือนไม้กระทบกันอะไรสักอย่าง
ไม่รู้เหมือนกันอะ
Data Pack ตัวนี้มีผู้สนับสนุนจากช่องทำนน CC ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ
ครับผม ครับลิงก์ล่างคลิปนะครับ
ไปดู อยากได้ไปดูได้ฮะไม่ได้แจกนะฮะแต่ว่าให้ไปดูว่า
ฮัลโหล
Discord เขาแจก Data Pack หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
ใช่ฮะแอดมินทำหมดแล้วฮะปัจจุบันนี้แอดมินยังตามตัวไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังจะไปแจ้งความครับข้อหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนีงานครับ
ไม่หานนะครับ
อืมครับ
นี่ไงเจอคุณซีซ่าแล้ว
สร้างบ้านใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านง่ายๆเลยเดี๋ยวเดินสำรวจแถวนี้ก่อนดีกว่า
ตูม สร้างบ้านยังไงของคุณครับ อืม
แป๊บ เดี๋ยวจะตัดคลิปตรงนี้
แล้วเขาก็คามือไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เออผมก็ไม่รู้ว่าเขาคามือไปแล้ว เฮ้อแล้วก็หนึ่งบ้านกูว่าเริ่มไปแล้วเฮ้อเรียบร้อย เฮ้ยอยากเกมไม่หลุด เน็ต Wi-Fi หลุดล่มไปแล้ว เออ อันนี้ผมพากเอานะครับ ก็คือ มันมี ปัญหาเทคนิคนิดหน่อย เยอะเลยเลยแหละครับ ก็ ผมลืมตั้งค่าเสียง ก็ตามนั้นเลยครับ เออช่างเขา เว้ย เฟี้ยวเออเฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ย นะครับก็ตามนั้นเลยครับ อืม ตอนนี้นะครับคุณฟีฟ่าได้ชามุยไปแล้ว เนี่ยโอ้พูดถึงปุ๊บมาพอดีเลย
โอเค
อืม
อืมโอเคกลับมาแล้ว
อ่ะข้าหมู
เมื่อกี้ไปทำธุระมาแป๊บนึง
อะไร
ไบโอมแพนเป็นยังไงไบโอม
เป็นไบโอมที่ทุ่งแบบ เออทุ่งหญ้านั่นแหละ แล้วก็ว่ายน้ำไปแล้ว
เขาไปอยู่ไหนแล้วผมก็ไม่รู้
อืม ก็อยู่ไบโอมแพนะครับ จะมีปัญหาอะไร
ไม่หมายถึงแกเนี่ย
ผมอยู่ไบโอมแพนก็บอกไปแล้วเออตายตายพี่หลอนแล้วล่ะ เสพแล้วหลอนด้วย ตอนนี้เราใช้ Paper Server ในการเซิร์ฟ ในกำลังครับปักฐานดีกว่าแถวนี้แหละ
ลกลาก
ฮะ
ลกลาก
หานี้
ปักฐานมีด้วยเหรอวะมีแต่ปักเสา
ปักเสาอะไรล่ะ
อ่า
มันจะรู้พี่ไหมล่ะ
หาอาหารนี่แหละหิวแล้วเนี่ยดีนะมีแอปเปิล
ครับ เออล่าแซลมอนดีกว่า
เขาน่าจะอยู่ริมทะเลแน่เลย ว่าแต่อยู่ห่างกันคุยกันได้ด้วยเหรอ อ๋อเรามีวิทยุสื่อสารกันเนาะ
มีวิทยุยุคนี้ยุคดึกดำบรรพ์แล้วนะ เอ้ยไม่น่าใช่
โอ้
เฮ้ยพูดเลย
เกือบแล้ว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 
อะไรวะ
ฮะ
อืม
อ๋อ
โอ้ไม่นะ
คุณอยากอยู่อากาศเหรอ
อากาศไม่โคละอากาศโอ้ย อากาศหายใจ
อ๋อ
เออแซลมอนมีกี่ตัวเนี่ยตะข่าไม่โดนสักตัว
เหมือนได้ยินเสียงคอกแคกคอกแคกอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นระบบ Data Pack ที่ว่าเขาทำมา
เอออาจจะใช่
เออ
ตอนนี้ใกล้มืดแล้วเนี่ย
โอ้โหไม่นะ คืนนี้ก็ขอให้โชคดีนะ
โอ้โหพี่ พูดคำนี้แม่ง
คุณเวีย
ว้าย
คุณเวียคุณอยู่ไหน
นะครับ เดี๋ยวผมส่งพิกัดไปให้ เออเดี๋ยวกำลังพิมพ์อยู่เนี่ย 281 63
อืม
50เออโอเคส่งมาละ
28163250
ตอนนี้รักแกะอีกหนึ่งตัวครับ อือ
เบื้องบนบอกให้ทำอะไร ให้ทำฟาร์มข้าว
สร้างบ้านกับทำฟาร์ม อือ
แน่ใจนะว่าเบื้องบนบอก
ใช่ไง ก็บอกก็เขียนชัดเจน
ปกติใครเขาสร้างมาใน EP แรกกัน
เฮ้ยเซิร์ฟเราเฟี้ยวมั้ง
อยากเห็นบ้านด้วยดินแล้วมันจะอยู่ถาวร
เฮ้ย รอ1.9เถอะ บ้านดินหรูนะเว้ย
นั่นซีพิกซีพิกเซลนี่เอยซีพิกการ์ดมันอ่านว่า ซีกราส
รู้ว่าผมอ่านว่าซีการ์ดแหละ
เอ้ยไม่ใช่เหรอ อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ถูกไม่เก่งอังกฤษ
ช่างมันเถอะ
ตอนนี้ ตอนนี้ผมก็เดินตามพิกัดที่เขาบอกว่าเขาอยู่นะเอาตอนนี้ผมเจอเขา
แล้วเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
เอออยู่แถวนี้ดีกว่า
เออแถวนี้ก็น่าอยู่แหละ
ไม่แหละอยู่ถาวรเลยดีกว่าไม่ดีเปล่าวะ
ถาวรก็น่าสนใจ
อืม ขุดหินเหรอ ขุดทำไมหิน
ไม่รู้อ่ะ
มี10 ก้อน
เดี๋ยวโอ้ยหมูมันก็เดินเร็วจังเออ นี่ไปนั้น
บ้านน่ะมันเอาไว้อยู่ชั่วคราวมันไม่ได้อยู่ถาวร
ถาวรเลยครับ
ฉะนั้น บ้านอ่ะทำแบบนี้พอ
แบบไหนอะครับ
เออ แบบแบบนี้ครับแบบนี้
แบบนี้แบบไหนนะครับ โอ้ฝนก็ตกอีกโอ้ตาย
เสร็จแล้วครับบ้านผม
ฮะ นานี้ นี่คือบ้านเหรอวะผมว่าไม่น่าใช่บ้านน่าจะเป็น หลุมกบดาน
<laughs> เป็น ครับได้โอเค
เออโอ้ยซอมบี้มาแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรวะแกกแกกแกกเออ
FPS จะร่วงไหมเวลาฝน
เออ ไม่น่านะคะ ผมยังรีบอยู่ กินดีครับงำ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 
อยาก แล้วแต่ ผมขอสร้างบ้านนี้นะ
นั่นดิเธอสิครับ ยังไงครับ โอ้บ้านก็สวยเหมือนกันนะ
คุณมีไม้บรัชไหมครับไม้บรัชครับ
ไม่มีครับ เออ
อย่า
ฮะ
อย่าฆ่านะแกะแล้ว ฆ่าแกะจะยำแกงแกะเลยเหรอ
น่าอร่อยมากเลยนะยำแกะ โอ้อ้อยยุบได้ วัด
ฮะ ผัดอะไรนะ ไม่
หืม
ไม่มีผัดไม่มีผัดไทยครับมีแต่ผัดอะไรวะเรียกว่าผัดskeleton ฮะเอาไหมฮะผัด skeleton
แมวครับผมไม่แดกโครงกระดูกครับ
วายยิงไม่โดนวายยิงไม่โดนยิงในน้ำมาหายสี่นายยิงระยะไกลไม่แม่นหรอก
เมื่อกี้ยางคือผัดไทย
skeleton
เฮ้ยใครบอกไม่แม่น แม่นที่หมายเลย แม่นแต่เขือเลยสิครับ
เก็บคนเดียว ขอให้คุณแล้วโชค
โอ้เอมีไทยเหรอครับ โอ้อากาศอากาศอากาศ
ใครว่าแก
แซลมอน อืมค่าแซลมอนสิครับอร่อย อร่อยมากด้วย อืม
ถ้ามีเสียงอะไรเข้าก็ขอรบกวนขออภัยด้วยนะ
เออผมลืม
ฝั่งนู้นไม่ยอมปิดไมค์เอ้ยฝั่งนู้นไม่ยอมนะเขาเรียกว่าอะไรเออ
ผมลืมปิดน้อยโปรแกรมอัดโปรแกรมกรองเสียง เออเขาไม่ได้จ่ายให้ใช้ฟรี240 ชั่วโมงถ้ามา ถ้าเขาลืมที่จะอยู่
เตียงเดียวฮะ ผมอยู่คนเดียวฮะ
ต่อได้ครับ
เบื้องบนบอกให้สร้างบ้านแต่เบื้องบนไม่ได้บอกให้อยู่บ้านเดียวกัน
ไอ้เหรอ อืม อืมเช็คโปรแกรมอ่านแล้วโอเคมาละ ซอมบี้งั้นเลย
พี่มันไม่มาหาพี่ว่ะ
มันมาหาผม
มันบอกว่าจะหาคนไม่มีบ้านอยู่
ผมเนี่ยไม่มีบ้านอยู่ โอ้ย อะไรวะเนี่ยเออ ไปอยู่ อืมเซิร์ฟเวอร์เขาให้อยู่ด้วยกันกี่ บ้านแบบอยู่ด้วยกัน
ช่วงนี้บ้านก็หลังคารั่วหน่อย
เออหลังคารั่วเนี่ยฝนตกด้วยเนี่ย อืม ให้เซิร์ฟเวอร์บอกลืมบอก
อ่ะลืมบอกด้วย
อันนี้กำลังเช็คโปรแกรมอัดอยู่นะ ว่ามันอัดอยู่หรือเปล่า
นั่นสิเซิร์ฟเวอร์ลืมบอกอะไรนะ
แต่ตอนนี้น่าจะอัดอยู่ เซิร์ฟเวอร์ลืมบอก เซิร์ฟเวอร์เรา มันมีกล่อง มันมีเบื้องบน ตอนไหนวะ เอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเมื่อกี้ลืมบอกอะไรแล้วโอ้เซิร์ฟเวอร์บอกไม่หมดอ่ะโอ้
เออเซิร์ฟเวอร์บอก
ค้างคา
<laughs> เซิร์ฟเวอร์บอกไม่หมด
ประตูบ้านแบบนี้ก่อนนะครับ
แบบไหนอะครับ
ไม่สวยนะประตูบ้าน
ไม่สวยก็เอาไปโยนทิ้ง สิครับ ง่าย
ขยะ
ๆบ้านต้องอยู่ด้วยกัน
เซิร์ฟเวอร์แม่งเอาเปรียบตัวเองว่ะพี่ไปอยู่ใต้ดินก็ได้วะ
เดี๋ยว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 ผมไม่ใช่คนพิมพ์ ใจเย็นพี่ว่า โอ้โหพี่แฟรีบไปไหน
โอ้ย
เขากุ้งไทยไม่เกี่ยวเลย แล้วมีคนกระพืด
เหมือน
เออตามนั้นเลยครับ
มีบางคนลง Data Pack ไม่ครบ
ใครลงไม่ครบวะ ลงตัวไหนไม่ครบวะ
เออช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยลงก็เห็น
ตอนนี้เรากำลัง
ประตูบ้านเดี๋ยวพี่ไม่ได้วางพี่ไม่ได้จะเอาประตูบ้านนี้ทิ้งขยะ
ตัว โอ้โหพี่มันเปลืองเอามาเผาเชื้อเพลิงดีกว่า นี่เผาอาหารกินเฟี้ยวไหมล่ะ ไปก็จะครับอุปกรณ์ไปขุดหินดีกว่า
ถ้าบอกไม่มีอ่ะ
ไม่มีก็เอ้ย ไม่เอา ขุดเอง ขุดหินหรือว่าขุด ทำฟาร์มข้าวก่อนดีกว่า น่าจะเหมาะนะ เผื่อมีอาหารกิน ไปไปไป ทำพลั่ว มันเรียกว่าจอบนะไม่เรียกว่าพลั่ว งานตรงไหนวะ เออโหปลูกข้าวไว้ ใช้จอบ ใช้จอบแต่ไม่ใช่ใจมันจะเป็นจอบแหลมๆก็ตามนั้น แต่พลั่วใน มันก็มีหลายแบบพลั่วนะ ดาบประเทศไทยไม่มีครับ ผมไม่มีอะประเทศไทย
เทปซิลไหมฮะ
ฮะ เต็มซิล รสน้ำผึ้งมะนาว
เทปซิลกล่องสีเหลืองอาชลากรชยา
เดี๋ยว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 เขาไม่ได้จ่าย
ไม่จ่ายอ่ะ
แต่เราขายให้จังนี่เควสซีด อาซีเพลส
อืม ตามนั้น
ตามนั้นนะครับโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่เว้ยน้ำเขียวน้ำเขียวน้ำเขียว
เฮ้ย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 
เขียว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 
ผมไม่เกี่ยวนะเกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวแล้วหนึ่ง
อยู่บ้านดีกว่าอุ้ยสบายใจอุ้ยกินปลาอร่อยอร่อย
เฮ้ยปลาผม
เอออร่อยอ่ะ
ก็ปลาผมไงผมมึงเก็บมาจาก ข้างแม่น้ำ เจ้าพระยามั้ง
อุ้ยตกใจหมด
เอาไปไป โอ้
เขาเป็นอะไรของเขาอ่ะ
อืม ประมาณนั้นเลย โอ้ยขี้ creeper บ้านระเบิด เรียบร้อย
อืม ซ่อมพื้นบ้าน
เออ ซ่อมไปสิครับ ซ่อมเสร็จยังเออโหซ่อมแบบกวงๆเลย
ไม่ต้องอยู่กับบ้านอ่ะแกไม่ต้องอยู่
ทำไมล่ะครับ ตกปลูกต้นอ้าวปลูกต้นไม้ดีกว่า
ข้อหาไม่ล็อก creeper ไปทาง
เดี๋ยว
บ้านเลย
ผมไม่แล้ว อืมเออปลูกให้มันร่มรื่น ก็น่าจะสนใจ
มันมืดไหมมันมืดไหม มันมืดไหม
ยังไงไม่
ต้นไม้บางลูกมันมืดไหม
มันโปร่งแสงไว้พี่
มันมืด มันมืดแล้ว
เออเข้าใจเปล่า ตามนั้นแหละ ปลูกอีกสักต้นเนี่ย โตแล้ว โตไวดี
สักพักฟ้าจะผ่าออกมาเบบี
อืม ขุดหินหน่อยดีกว่า หรือว่าก่อนจะปลูกหินก็ ทำอะไรดีวะ
21
11อะไร
21 ปีพุทธศักราช 2594
เหลือครับ เออ ง่วงนอน ถ่ายตอนเย็น ง่วงนอนใช่ ตามนั่นแหละครับ โอ้ กินเนื้อดิบนี่แหละ อืม เข้าไปแล้วหนึ่ง สติ๊ก เราจะ โอ้แซลมอนแซลมอนแซลมอน ตีแซลมอนยังไงไม่โดน โอ้ยอากาศอากาศอากาศ เฮ้ย โหลเดี๋ยวเกือบตาย นะครับ นี่ไปแล้วหนึ่ง นี่อีกหนึ่ง นี่อีกหนึ่ง นี่แซลมอนของผม
พี่ไม่ใช่ทีมงานฝ่ายแกพี่ทีมงาน
นี่เรามาใจคลิปด้วยกัน
อีกห้องหนึ่งเออ
อ่ะโถเอ้ย
อ๋อ เรียนฮะ
ทำอะไรน่ะพี่อะไร
<laughs>
ทำอะไรน่ะ
ไม่ช่วงนี้ไม่มีตังค์ฮะก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป
ติดตามเซิร์ฟเวอร์ ทำอะไรน่ะ
อ้าวไม่มีอะไร
แหม หญิงแบบ ไม่ได้เนียนไม่ได้แอบหรอกนะ
ไม่เป็นไร เอ๊ะเหมือน monster อยู่นะโอ้โห
นั่น
monster สามตัวเบียร์มาช่วยจัดการ
โอ้ดาบพังพอดีเลย โอ้จะตาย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  Monster Hunt ไปแล้ว นะผมช่วยอือ อืออืออือ โอ้โหสุดยอดเลย
ท็
ครับผมจะตาย
อตตอนนี้ไม่ต้องปักให้มันเยอะแล้วเพราะว่า
ใช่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 
มัน ปักหนึ่งท็อตมันสามารถไปได้ถึง15บล็อกเลย
เออใช่ เฮ้ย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 
ขี้เกียจ
โอ้ยซอมบี้ ดีครับ โอ้ ตีรัว
เออเกือบตก
อะไรนะพี่ ถ้ำสมัยใหม่แม่งจะมีหิวดักควาย ด้วยนะครับ ทำให้เราตายง่ายๆขึ้น ประมาณนั้นเลยครับ เข้าบ้านเลยว่ะ
คุณเวีย
อะไรคะ
ทำไมคุณปล่อยผมมาข้างนอกบ้านอย่างนี้
อะไรคะ ผมจะรู้คุณผมหนีมาครับอุปกรณ์ครับ อือ จากหนึ่ง สวย
โอ้เซิร์ฟเวอร์ครับมีคนตายหนึ่งคนครับทำไมกับเขาดีครับ
ๆไม่รู้ แหม
ยึดของเขามาเป็นของผมแล้วกัน
ไม่ใช่ เอ้ยใจเย็น
ยึด เฮ้ยขนแกะมาจากไหนสองอัน
หิวแกะครับ ก็เลยไปฆ่าแกะมา หิวแกะ
น่าสงสาร
น่าสงสัยอะไรอะผมก็ไปหิวแกะไปฆ่าแกะ แค่นี้
เฮ้ยว่าทำไมแกะมันมีประโยชน์มันตัดขนแกะได้ก่อน
ไม่ผมหิว แต่ผมรู้ไงว่าผมหิว เข้าใจว่า
ก็ปล่อยให้หิวไปเรื่อยๆ
อย่างนี้ได้เลยเหรอ
ขอให้คุณเดินกลับมา
ไปไปเนี่ยว่ายไปถึงแล้ว อะไรครับ
ยังขาดอีกสองอย่าง
อีกสองอย่างคืออะไรครับ
เอ้ย
นอกจากเตียงสองเตียง
ขาดอีกอย่าง
อะไรครับ เป็นไรแล้วก็ไม่รู้
ไม่มีหรอก
ไม่มีอะไร
ไม่มี
อะไรไม่มี
มีที่ไหน
เนี่ยเริ่มต้นใหม่ครับจัดมาเลยครับ
มีแกะแค่ตัวเดียวเหรอครับ แล้วรีบกินขนแกะเลยเอ้ยรีบกิน <laughs> รีบกินขนแกะเดี๋ยว
นี่กินคนกันแต่บ้านพี่เหรอพี่เหรอครับ
เออแกะอ่ะรีบกินขนแกะอ่ะ รีบกินรีบกิน
รีบกินขนอร่อยไหมล่ะพี่
ไม่รีบกินหญ้าแกะ
อ๋อรีบกินยา
เออ
ผมนึกว่ารีบกิน ขนแกะปะโถเอ้ย ทำให้ผมสับสน
ปลาแซลมอนใครไม่รู้กิน
ปลาแซลมอนผม
พี่แกไม่รู้อะไรหรอกว่าพี่ขโมยของแกไว้เยอะมาก
รู้ รู้แต่ชาติที่แล้ว
รีบกินเร็วไม่กินเดี๋ยวโดนดาบนะไม่มีดาบเอาขวานเอาขวานเออ
ดาบเลย โหพี่
ทำไม
เป็นคนเชื่อมาก
ทำไมเขาคราฟของเปลืองจัง
ก็ผมฆ่ามาสองอัน
เนี่ยคราฟมาทำไม
กันพังอะไรเงี้ย
คราฟ
เออ
อ่า
อะไรประมาณนั้น อืม โอ้ยมันมืดจังวะ แหละ
ขาดอีกสองอันนี้
อะไรสองอัน
เร็ว ดรอป
ขาเตียงเธอ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
โตเดตเองว่ะ
เขาเพิ่งได้ถึงได้
ตั้งนานแล้วความจริงแล้วเสียงอะไรแกะๆก็ นึกว่าเสียงกุญแจดังโป้งล่าง มันไม่น่าใช่ละ
แป๊บหนึ่งครับ
ขุดหินไป โอ้ยขุดได้ถึงไหนแล้วแหละ18ก้อนละ20ก้อนละ กลับไปดีกว่า เดี๋ยวว่าขุดฐานนี่หน่อย อ๋อ ไหนว่าฐานไม่เห็น โอ้โห เกือบตกไปแล้ว นะ กระโดดข้ามไปได้ โคตรแนททิดเลย โอ้โหสุดยอด
อืม อืม
เฟี้ยวมาก
วันนี้เป็นวันที่หนึ่งในเกม
ไป
Minecraft
หนึ่งในเกมไหมครับ จริงครับ save spawn point ช่วยด้วยก่อน ราคาอุปกรณ์หินแล้วเพิ่งได้ quest พอดี
แป๊บหนึ่งครับ
ค่ะจะเริ่มขามุยใน3-4 วินาทีนี้
ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันนะครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ถึงว่าแล้ว บ๊ายบายครับขอบคุณที่ว่า แล้วของผมยังไม่ปิด ผมยังค่าอุปกรณ์ไม่เสร็จ
ไม่ได้ที่บ้านเร่งแล้ว
ครับอย่าเชิญเลยครับ
พี่ ให้เขาปิดคลิปเองแล้วกันนะ
เออ ตามนั้นครับ เดี๋ยวผมทำอะไรอีกนิดหน่อยก็จะปิดคลิปแล้ว ครับดาบหนึ่งอัน แล้วเวลาแซลมอนกันเถอะ ตอนนี้ขอเช็ค ด้วยส่งงานส่งงาน เช็คโปรแกรมอัด ด้วยไงประเด็น ส่งงานเซิร์ฟเวอร์ส่งงานครับ ดูที่เขาจะให้ผ่านไหม เราเล่นแบบ ใน เบื้องบน ถามว่าเบื้องบนละใครครับ ยังไม่รู้เลยว่าเบื้องบนละใคร กำลังตอนนี้แล้วโอ้เซิร์ฟเวอร์บอกโอเค โอ้สุดยอดเลย ผมเช็คโปรแกรมอัดอยู่นะครับ จริงๆนะครับ ต้องเช็คบ่อยๆอ่ะ เซิร์ฟเวอร์ผ่าน เย้ ปิดประตูได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ ทำต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ